สวัสดีครับเรากำลังเดินทางไปที่น้ำตกโกกหมาตายนะครับ ที่ห้วยใหญ่นะครับ อันนี้เราก็มาถึงถนนห้วยใหญ่นะครับอีกสักพักหนึ่งเราก็ จะถึงน้ำตก กันแล้วนะครับ นี่ครับวันนี้เรามี เรานั่งสามล้อมานะครับ ตกไปน้ำตกกัน วัดห้วยใหญ่นะครับ ระหว่างทางก็จอดเติมน้ำมันกันนะครับมีปั๊มด้วย พอเจอสะพานเราก็ขึ้นสะพานเลยนะครับ ก็ถึงทางเลี้ยวเข้าแล้วครับ นี่ เราจะไปผจญภัยกันน้ำตก โกกหมาตายนะครับดูเส้นทาง ก็จะเป็นทรายหน่อยครับเป็นทราย ตรงนี้เลย ใครชอบ adventure มาได้นะครับดูดู จะลำบากกันหน่อยนะครับ ผ่านไร่มันไร่สับปะรด ต้องใช้ความระมัดระวังในการขับครับ ทรายล้วนๆครับตรงนี้
แต่ที่เราบอกมันจะมีเหมือนมีคลอง คลองกั้นน้ำ
ก่อนหน้านี้สองสามวันฝนตกนะครับ คิดว่า น้ำที่น้ำตกน่าจะเยอะนะครับ เราต้องไปดูกันติดตามดูกันครับ ทางก็จะลำบากหน่อยนะครับ ต้องลงเดิน อยู่ล่อง ล่องทางโหดมากครับ นี่เราก็จะลงน้ำตกกันแล้วนะครับ
แล้วทางเข้า
ทางเข้าครับ
ทางเข้า
ลุยน้ำนิดนึง ใกล้ถึงทางลงน้ำตกแล้วนะครับ พ่วงจะหักหรือเปล่าไม่รู้ <laughs>
มีโหด
ดูเส้นทางครับ จะชื้นๆหน่อย เส้นทางตรงนี้ อุ้ยถึงแล้วนะครับ นี่เรามาถึงกันแล้วน้ำตก สวัสดีครับวันนี้เราก็พากันมาที่น้ำตกโกกหมาตายนะครับเราก็ถึงแล้วจากการเดินทางนะครับนี่ครับ น้ำตกอยู่ด้านหลังของเราเอง ดูครับ เย็นๆธรรมชาตินะครับ ดู เดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆนะครับ นี่ครับเป็นไงน้ำตกโกกหมาตายครับ น้ำครับ บรรยากาศโดยรอบจะมีป่าทึบ อ้อมอยู่นะครับ ก็จะมีบรรดาผีเสื้อนะครับ บินอยู่ด้วย ก็จะมี กลุ่มวิบากนะครับ เข้ามาที่น้ำตก สามารถขับรถเข้ามาได้เลยนะครับ อันนี้เราจะพาขึ้นไปข้างบน ทางก็จะลำบากหน่อยนะครับ ก็จะมีรากไม้ให้อยู่ ระวังลื่นกันด้วยนะ นี่ครับ ขึ้นไปถึงทานน้ำข้างบน ด้านบนนะครับ